ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำการ เปิด กาชาตัว Durin กันเนาะซึ่งผมจะเปิดแค่ตัวละครเนาะประจำตัวไม่น่าจะเปิด เพราะว่าน่าจะดองไปเปิดตัวละครตัวอื่นมากกว่าอย่างโคลาบิน่านิโคหรือว่าอลิสอะไรอย่างเงี้ยตัว top ทั้งนั้นเลยในที่คนเขาเล่นกันนะเนาะแต่ว่าตรงนี้ก็ไม่น่าเหมาะที่จะเปิด Durin เท่าไหร่นะเพราะว่าเราอยู่คนละเมืองกับดีเย่เนาะเพราะฉะนั้น
夜となくとも空が見えなくとも。
เราจะไปเปิดที่ของเขาเนาะคือมอนสแตดนะกันเนาะ นี่ เราก็มาที่นี่เลย โอเคเข้าไปข้างในกันเลย อ้าว ติด quest ตัด เอาละทีนี้ก็มาต่อกันดีกว่าแหมเมื่อกี้เข้า quest เฉยเลย <laughs> ทีนี้มัน ออกทางไหนแล้วเนี่ย ลิซ่าอยู่นี่ โอเคเจอทางออกแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปห้องที่ Durin นั้นถือกำเนิดดีกว่าเราจะไปหาน้องถึงห้อง อ้าวห้องไหนวะ เอ้ยทุกคนห้องไหนอะลืม อ่ะห้องนี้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  ห้องแล่นแปรธาตุนี่แหละ แล้วก็เราจะทำการ เปลี่ยนตัวละครเป็นอัลเบโดนะฮะเพื่อเสริมสร้างสิริมงคล นพิโดไปไหนอะ ไอ้นี่
課外活動かな。
โอเคนี่พี่โดต้องนำโชคให้ผมแล้วนะ อุตส่าห์อุบัติเหตุหลุดมาทั้งทีหนึ่ง เอ้ยผิดอันผิดอันผิดอัน ทีนี้ผมมีอยู่ทั้งหมด 40,000 กว่าเพชรกับอีก5โลเนาะ อันนี้ ไปทั้งหมด38โลนะงั้นเราก็เปิดกันเลยเป็น48โล48โลไม่มานะ ไม่ขออะไรมากขอจาโฮดะมาหน่อยก็ได้48 58จาโฮดะจาโฮดะจาโฮดะต้องมาจาโฮดะต้องมา คนละตัวท่าเดียวกันคนละตัวอีก68ยังไม่มานะฮะ68อ่ะแน่สี่ดาวหน้าตู้มาครบเลยจาโฮดะไปไหนครับ68นะ78เฮ้ย ตลกแล้ว อ่ะ79ว่านับผิดแน่เลย อ่ะ80ว่าผมนับผิดว่ะ เชื่อไหม ใช่น่าจะผิดแล้วแหละ10โลไปเลย ใช่นับผิดนับผิด หลุดเลดอัดหน้ากูเลย
よ、はじめましてだな。
จาโฮดะมา เฮ้ย ไม่หลุดเลด กดไปเรื่อยๆแล้วกัน มันได้แล้วแหละ ไม่นับเลยนะเพราะว่าดันนับหลุดไปแล้ว แล้วเมื่อกี้ก็ลืมนับต่อด้วย อ่ะอันนี้ก็คือเป็นที่30โลประมาณ โอ้โห เจ้าด่าไปไหนลูก มาสักที โอ้เกมนี้มันเอาสุดจริงๆเว้ย เฮ้ยยังไม่ออกมาอีกจาโฮดะก็ไม่มา โอ้โหโอ้โห ลึกลึกอยู่นะ ไม่ต้องอะไรหรอกมันได้อยู่แล้วไปแถม10โลเผื่อออกเบิ้ล ไม่ออกหรอกออกยากอันเนี้ยแถมไม่ได้เจ้าโฮดะด้วย แหมพี่โดเราไม่นำโชคให้เลยหลุดเลดอัดหน้ากูอีกแหมสุดยอดจริงๆสงสัยเรามาอยู่ในห้องเขาใกล้เกินไปหน่อยพอดีน้องเขาเป็น introvert นะ <laughs> เลยไม่เข้ามาในดี <laughs> อะไรวะ เสียหายเยอะเลย แล้วลึกด้วยนะทีนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่าเดี๋ยวทีนี้ต้องมาลุ้นอีกว่าโคลาบิน่าเนี่ยจะพอไหมเพราะว่าน่าจะเปิดทั้งประจำตัวทั้ง ตัวละครเลย ไว้เจอกันคลิปหน้าครับในคลิปนี้ผมไปก่อนละบ๊ายบายครับผม